หินธาตุกายสิทธิ์คดมะม่วงเหล็กไหล เกิดขึ้นจากต้นมะม่วงป่าที่เกิดขึ้นที่หน้าปากถ้ำในป่าลึก ต้นมะม่วงป่านั้นเมื่อออกลูกออกผลจนแก่จัดและสุกงอมก็จะร่วงหล่นลงใต้ต้น และพอนานวันเข้าผลมะม่วงนั้นก็จะเน่าเปื่อยสลายไปในพื้นดินบริเวณนั้น แต่เกิดมีผลมะม่วงลูกหนึ่งเกิดมีกายสิทธิ์ลงมาทำให้ผลมะม่วงนั้นกลายเป็นคดไปในทันที กาลเวลาผ่านไปนานแสนนานก็ยังไม่มีผู้ที่มีวาสนามาพบเจอกับคดมะม่วงนี้ จึงจำต้องจมดินอยู่ต่อไป ภายในถ้ำที่มีต้นมะม่วงป่าขึ้นอยู่หน้าถ้ำนั้น ถ้าไม่มีใครรู้ว่าในถ้ำนั้นเป็นที่อยู่ของพญาเหล็กไหลเจ้าป่าน้ำหนึ่งอาศัยอยู่ วันหนึ่งเหล็กไหลเจ้าป่าได้ล่องลอยออกมาเพื่อเสาะแสวงหาเสพน้ำผึ้งเป็นอาหาร และได้ผ่านมาที่ต้นมะม่วงป่า เพราะว่ามีรังผึ้งซึ่งเป็นอาหารของเหล็กไหลอยู่ที่นั่น แต่ไม่รู้ว่าที่ใต้ต้นมะม่วงป่านั้นมีคดมะม่วงอยู่ จึงได้ล่องลอยผ่านเข้าไปในเขตรัศมีของคดมะม่วง จึงเกิดการดึงดูดของธาตุกายสิทธิ์ทั้งสอง ทำให้เหล็กไหลเจ้าป่าที่เป็นของเหลวนั้น เกิดไหลเข้าไปรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันอย่างปาฏิหาริย์ ทำให้เกิดพลังเหนือธรรมชาติในนั้นพลัน กลายเป็นที่มาของหินธาตุกายสิทธิ์คดมะม่วงเหล็กไหลเจ้าป่า มีสีดำมะเมื่อมดูน่าเกรงขามยิ่งนัก โอกาสที่คดมะม่วงกับเหล็กไหลเจ้าป่านั้นจะรวมตัวกันได้ นับว่ามีโอกาสน้อยมากๆ แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว ทำให้คดมะม่วงเหล็กไหลเจ้าป่ามีพลังสุดยอดสองชั้นเลยทีเดียว นั่นก็คือพลังของคดมะม่วง และพลังของเหล็กไหลเจ้าป่า แต่เมื่อรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็จะมีกายสิทธิ์สายฤาษีระดับโพธิสัตว์อยู่แค่องค์เดียวเท่านั้น และทำให้เหล็กไหลเจ้าป่าที่เคยล่องลอยออกไปหาอาหารคือเสพน้ำผึ้งก็ไม่ต้องออกไปหาอีกแล้ว เมื่อได้เข้าไปรวมตัวกับคดแล้วก็ทำให้เหล็กไหลเจ้าป่านั้นอิ่มทิพย์ เพราะได้เข้าไปอยู่ในกฎเกณฑ์ของคดแล้วนั่นเอง และโดยปกติแล้วผู้ที่จะสามารถครอบครองเหล็กไหลเจ้าป่าได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีและมีบารมีมากพอจึงจะครอบครองได้ เพราะกายสิทธิ์ที่อยู่ในเหล็กไหลนั้นชอบอยู่กับคนที่ประพฤติดีปฏิบัติตัวดี แต่เมื่อเหล็กไหลได้รวมตัวกับคดแล้ว ถ้าใครได้เป็นเจ้าของคด ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลว กายสิทธิ์ที่อยู่ในคดก็จะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคนที่เป็นเจ้าของไปจนวันตาย ส่วนในด้านของอานุภาพของคชชนิดนี้นั้นไม่ต้องพูดถึง เรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลยทีเดียวเชียวท่าน เหมือนได้แก้วสารพัดนึกก็ว่าได้ โดดเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาด กันฟ้ากันไฟ ป้องกันอาถรรพ์คุณไสยทั้งปวง และยังช่วยหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ มหาโชค มหาลาภ และเป็นมหานิยมสุดๆครับผม